แม่บ้านไหนกำลังมองหาหมอนดีๆให้ลูกอยู่บ้างคะ
วันนี้แม่มายจะมาแนะนำหมอนตัวนี้เลยค่ะ หมอน R COOL รุ่นแบบ
ตัวนี้แม่ให้น้องเมฆใช้นอนมา 1 ปีแล้วค่ะบอกเลยว่าคุ้มมากแม่รุ่นนี้เขาออกแบบมาสำหรับเด็กวัย
บอก รุ่น
1-4 ขวบวัสดุจาก
วัด
Memory Foam แท้ 100% ไม่ผสมอย่างอื่นเลยค่ะ ความพิเศษของเขาคือเขาใช้วัสดุ
ค่ะ
BASF จากประเทศเยอรมนีได้รับมาตรฐานสากล รองรับศีรษะกับต้นคอของน้องๆได้ดีมากเลยค่ะ และช่วยลดแรงกดทับหลับยาวหลับสบายตลอดทั้งคืน บอกเลยว่าแม่มั่นใจได้เลยว่าลูกไม่ตื่นกลางคืนแน่นอน ไม่ปวดคอและหัวน้องก็ไม่แบนค่ะ เพราะหมอนคืนตัวได้และ support ได้ดีมากที่สำคัญมากถ้าซื้อไปห้ามตากแดดแรงเพราะจะทำให้เนื้อของ
และ เพราะ
Memory Foam เสียรูปได้แล้วก็ไม่คืนตัว ที่แม่ชอบมากหมอน
ที่
R COOL เขารับประกันนานถึง 3 ปีเต็ม คือใช้งานได้ยาวๆเลยค่ะแม่ๆตอนนี้เขาจัดโปรแรงด้วยนะคะ
และ
ในรอบ 9 ปีลดเลยทันที
ปี
50% จากราคาปกติแถมถ้าซื้อชิ้นที่
แถม
2 ได้ในราคา 9 บาทเท่านั้นเลยยังไม่หมดนะคะ
และ
ถ้าซื้อสินค้าครบ 10,000 บาทฟรีไปเลยชุดผ้าปูที่นอน
รับ
6 ฟุตมูลค่า 1,590 บาทของดีขนาดนี้โปรแรงขนาดนี้มีเฉพาะตอนนี้เท่านั้นนะคะ
ของ
บอกเลยแม่รีบกดก่อนโปรหมดนะ